Wicked Tuna Arcade Machine นะครับผมเป็นเกมจากค่าย Unique นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเกมที่มีพื้นฐานจากรายการ Reality นะครับ ที่ทุกคนรักในชื่อ Wicked Tuna นะครับผมลวดลายต่างๆที่ออกแบบรอบตัวเครื่อง เกี่ยวข้องกับการตกปลาแผ่นอะคริลิกใสรอบหน้าจอ ซึ่งเวลาเราเปิดเครื่องเล่นเนี่ย ก็จะมีแสงไฟริบออกมาบริเวณขอบจอ ช่องหยอดเหรียญด้านหน้าผู้เล่นที่ทำให้เราเนี่ยเหมือนรู้สึกกำลังเล่นเกมจริง ๆ ยังมีคันเบ็ดและตัวควบคุมรอกที่เหมือนจริงในเกมนี้นะครับ สามารถเล่นได้ทั้งโหมดแข่งขันเดี่ยวหรือเล่นกับเพื่อน และมีหน้าจอใหญ่ถึง 65 นิ้ว พร้อมระบบ leader นะครับที่แสดงผลการแข่งขันให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเอง
ตัวเกมมีลำโพงคู่หน้ามาให้ Wicked Tuna Arcade Machine ตัวเนี้ยตอบโจทย์สำหรับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เล่นได้มันมากเลยครับ